สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ โอเค วันนี้นะครับเราจะมาอัดคลิปนะครับ คลิปแรนดอมนะครับ วันนี้เราจะมาเลือกสำรับไพ่ในการเล่าเรื่องครั้งนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ โอเค ผมขอสับเพื่อเลือกสำรับไพ่กันก่อนนะครับ เราจะมาเลือกสำรับไพ่พร้อมๆกัน เราไม่รู้นะครับว่าคลิปนี้จะเป็นการเล่าเรื่องอะไรเป็นเรื่องของใครนะครับ แต่ก่อนอื่นเราจะมาเลือกสำรับไพ่ก่อนพร้อมๆกันนะครับ โอเค ได้สำรับไพ่นี้นะครับ สำรับไพ่ชื่อสมาร์ทนะครับ ได้สำรับไพ่นี้นะครับผม The Wheel of the Year Tarot นะครับก่อนอื่นนะครับ เราขอมาดูก่อนนะว่า คนที่เปิดมาเจอแรนดอมนี้นะครับ ได้มีลัคนาอะไรที่เกี่ยวข้องไม่คุณ และคนที่คุณนึกถึงนะครับ มีอะไรที่เกี่ยวข้องไม่คุณก็เขานะครับ มาดูกันก่อนนะ ก่อนที่เราจะมาดูว่ามันเป็นเรื่องราวของอะไรกันบ้างนะครับลัคนาราศีเมถุน หรือเดือนเมษหรือเดือนมิถุนายนนะครับ วันอาทิตย์ครับ ราศีกุมหรือเดือนกุมภาพันธ์ครับ วันศุกร์ครับราศีมีนหรือเดือนมีนาคมครับ วันเสาร์ครับ ราศีมังกรหรือลัคนาราศีมังกรนะครับ หรือเดือนมกราคมนะฮะ ราศีพฤษภหรือเดือนพฤษภาคมนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ มีลองดูนะครับ ไม่คุณก็เขานะครับ มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับลัคนาราศีหรือเดือนหรือวันประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะครับ <coughs> หรือเลขที่เกี่ยวข้องนะ เลขเก้าครับ เลขหนึ่ง เลขสอง แล้วก็เลขหนึ่ง <coughs> ดูนะครับว่ามีเลขอะไรที่เกี่ยวข้องไม่คุณก็เขานะครับ เลขหนึ่งสองตัวอาจจะเป็นหนึ่งหนึ่ง สิบเอ็ด สิบสอง สิบเก้า อะไรอย่างเงี้ยครับ เลขหนึ่งซ้ำกันน่าจะเป็นเลขเบิ้ลนะครับ เลขเบิ้ลนะ แล้วก็อาจจะเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องไม่คุณนะคะ เดือนหนึ่ง เดือนสอง สิบสอง สิบเก้า เก้าเก้า ยี่สิบสอง อะไรแบบนี้นะครับ มันเป็นเลขเบิ้ลนะ โอเค ต่อไปจะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ ที่เกี่ยวข้องไม่คุณก็เขานะครับ ตัว N ตัว R ตัว E ตัว B ตัว L ตัว Y ตัว S ตัว M ตัว J ตัว U ตัว P ตัว H ตัว N ตัว D ตัว T ตัว V ครับ โอเค ตัวอักษรภาษาอังกฤษอาจจะเป็นชื่อพยางค์แรกภาษาอังกฤษของคุณหรือเขา ชื่อพยางค์แรกของนามสกุลของคุณหรือเขา ชื่อพยางค์แรกภาษาอังกฤษ ชื่อเล่นของคุณหรือเขานะครับ ลองดูนะครับ มีอะไรที่เกี่ยวข้องไหมมาที่ผมพูดออกไปแล้วนะครับ มีราศีเมถุน วันอาทิตย์ ราศีมีน ราศีมังกร <coughs> แล้วก็วันที่พูดไปแล้วนะครับ นี่นะ วันนี้นะ ผมไม่แน่ใจ ผมพอดีผมยังไม่แม่นเรื่องวัน อันนี้วันศุกร์นะครับ วันศุกร์วันเสาร์นะ ราศีพฤกษ์นะครับ แล้วก็ราศีมีน โอเค นะ ลองดูนะครับ มีอะไรเกี่ยวข้องไหม โอเค ผมขออนุญาตนะครับ ใช้นกคู่เป็นสัญลักษณ์นะ นกคู่ตัว ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแทนนะครับ ของคุณที่มาเปิดแรนดอมนี้ นกคู่ตัวนี้จะเป็นตัวแทนของคนที่คุณนึกถึงนะครับ นี่นะ เอาเป็นสองตัวนี้นะ โอเคเริ่มนะครับ อืม คุณที่มาเปิดเจอแรนดอมเนี้ย ตัวคุณน่ะ คุณที่มาเปิดเจอแรนดอมเนี้ย ตัวคุณนะ อาจจะเป็นตัวคุณที่ ที่ เอ่อ เพิ่งจะ ตัวคุณเพิ่งจะ เป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มีสามคนมา แล้วคนที่คุณนึกถึงเนี่ย เป็นคนที่รักคุณแล้วก็มีความหนักแน่นในความสัมพันธ์มากกว่าคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้มาก่อน หรือเป็นคนที่เคยมีความสัมพันธ์ที่มีสามคนมาแล้วคุณก็เพิ่ง เพิ่งจะจบความสัมพันธ์สามคนมา เนี่ย คนที่มาเปิดแรนดอมเนี้ยนะ อืม แล้วก็คนที่คุณนึกถึงเนี่ย เขาเป็นคนที่มั่นคงในความรู้สึก เป็นคนที่เปิดรับความรู้สึกของคุณเสมอด้วย เขาเป็นคนหนักแน่นมากกว่าคุณ คุณเป็นคนที่ คุณเป็นคนรักสนุก เป็นคน อืม ผมเปิดต่อก่อน นั่นไง เห็นไหม คุณเนี่ยเป็นคนที่ คุณเป็นคน แสดงว่าในอดีตเนี่ย คุณน่ะเป็นคนที่ อาจจะเป็นคน อาจจะเป็นคนชอบเที่ยว เป็นคนติดเซ็กส์ เป็นคนที่ เอิ่ม ลุ่มหลงมัวเมาในเรื่องของเพศมากๆ ส่วนคนคนนั้นที่คุณนึกถึงเขาเป็นคนที่มั่นคง เป็น Emperor เป็นคนมั่นคง เป็นคนที่เป็นคนดี เป็นคนแบบ เขาเป็นคนที่ เอ่อ มั่นคงในความรู้สึก เป็นคน เป็นคนรักใครรักจริง เป็นคนที่มีความหนักแน่น แน่วแน่ในเรื่องความรักมากๆ แล้วตัวคุณเนี่ย เหมือนคุณ เหมือนคุณเป็นคน คุณเรียกยังไงดี คุณ คุณลุ่มหลงในเรื่องนี้มากๆอ่ะ อืม แล้วคุณ พอคุณรู้สึกว่าคุณลุ่มหลงในเรื่องนี้มากๆ คุณก็รู้สึกว่าตัวคุณน่ะไม่ ไม่เหมาะกับเขา เพราะว่าการที่คุณจะเป็นคนที่ดีของคนคนนี้นะ การที่คุณจะเป็นคนที่เป็นแม่เป็นพ่อของลูก เป็นอะไรของลูกกับคนคนนี้ ตัวคุณเองอ่ะ คุณไม่สามารถจะสร้างครอบครัวหรือสร้างสิ่งดีๆกับคนคนนี้ได้ เพราะตัวคุณเป็นแบบนี้มาก่อนนะ นี่อันนี้คือสิ่งที่คุณคิด ดังนั้น คนคนนี้เขาก็เลย คุณก็เลยเหมือนพยายามพูดพยายามบอกให้คนคนนี้ไปมองหาสิ่งสิ่งอื่นที่ไม่ใช่คุณ เนี่ย คุณน่ะ พยายามจะบอกจะพูดให้คนคนนี้ไปหามองสิ่งสิ่งอื่นที่มันไม่ใช่คุณ แล้วตัวคุณน่ะก็ไม่คิดว่าตัวคุณจะ จะมาหาคนคนนี้ คนคนนี้ก็เลยพยายามจะ พยายาม พยายามนะครับ ใช้คำว่าพยายาม พยายามจะหันหน้าออกจากคุณด้วย พยายามมองหาสิ่งอื่นด้วย ส่วนตัวคุณ คุณก็เก็บเกี่ยวในสิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นเวที่ถูกต้องของคุณน่ะ ในพื้นที่ของคุณ อืม แล้วคุณไม่ได้นึกถึงการแต่งงาน คุณไม่ได้คิดเลยว่าคุณจะแต่งงาน หรือคุณจะมี commitment หรือคุณ คุณจะมีครอบครัวแล้วมั่นคงได้อะ คุณ คุณไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยอะ ส่วนคนคนนี้ก็ไม่อยากเจ็บปวดเรื่องความรักอีกแล้ว เขารู้สึกว่าความรัก ความ ความรัก ความมั่นคง หรือรักแท้ไม่มีอยู่จริงแล้ว เขา เขาไม่อยากเจ็บปวดเรื่องความรักอีกแล้วอะ เขาเป็นคนหมดศรัทธาในความรักไปเลย เขาน่าจะรักคุณมาก เขาน่าจะรักคุณมากๆเลยอะ เขาก็เลยไม่อยากเจ็บปวดเรื่องนี้อีกแล้ว เขาหมดหวังในความรักไปเลย มันแห้งแล้งไปกับเขาไปแล้วอะ ความหวังในเรื่องความรักมัน มันถูกปิดกั้น มันถูกปิดตายไปแล้ว ส่วนคุณ คุณ คุณเคยร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยซ้ำว่าให้เขาไปเจอคนที่ดีกว่าคุณ แต่ตัวเขากลับกลายเป็นว่าเขามองว่าคุณเป็นคนของเขา เขาเหมือนเขายอมทุกอย่างเพื่อคุณ แต่คุณกลับกลายเป็นว่าคุณไม่ ไม่ ไม่เชื่อมั่นในตัวเขา แล้วเขาก็ปิดตายหัวใจ คุณเองคุณก็ขอร้องให้เขาไปเจอคนที่ดีกว่าคุณ มันเป็นอะไรที่ invert กัน แล้วตัวคุณเองก็ ตัวคุณเองก็หมดศรัทธาในตัวเอง หมดศรัทธาในเรื่องของการแต่งงานไปเลยอะ เนี่ย อืม โชคชะตา อืม บางครั้งตัวคุณเองอะก็รู้สึกว่าถ้ามันจะเป็นคู่กัน ถ้ามันจะกลับมาคู่กันจริงๆ ก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตา ปล่อยให้เวลามันหมุนไป ปล่อยให้อนาคตมันหมุนไป ถ้าเขาจะกลับมาเจอคุณ ถ้าคุณจะได้เจอเขาก็ขอให้กลับมาเจอกันเอง คุณหมดแรง หมด หมดเวลา หมดอะไรที่คุณจะทำแล้ว อะไรแบบนี้ ตัวคุณอะนะ แล้วมันก็ถึงเวลาจริงๆแหละ หมายความว่า ณ ตอนที่คุณมาดูไพ่หรือตอนนี้หรือตอนไหนไม่รู้มันเกิดขึ้นหรือยังนะครับ เขาคนนั้นน่ะก็เดินออกไปจากคุณจริงๆ ตอนนี้อาจจะเป็นตอนนี้ก็ได้ที่เขาเดินออกจากคุณไปแล้ว แล้วคุณก็เสียใจนะ เพราะเขาเดินออกจากคุณไปแล้ว เขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงที่เปิดกองไพ่หรือเดินรอบนี้มาเจอเนี่ย เขาคนนั้นน่ะเดินออกจากคุณไปแล้ว แล้วคุณก็เสียใจมากด้วย คุณก็รู้สึกเสียใจที่คนคนนั้นคนที่คุณเคยรัก คนที่เขารักคุณน่ะเขาเดินออกจากคุณไปแล้ว โชคชะตามันได้หมุนเขาคนนั้นออกจากคุณไปแล้ว นั่นไง พอโชคชะตามันหมุนไปแล้วเกิดอะไรขึ้น พอเขาหมุนไปจากคุณแล้วอ่ะ คุณเองคุณก็เหมือนตื่นรู้อะไรบางอย่าง คุณเองคุณก็ คุณก็นิ่งขึ้น คุณตื่นรู้ คุณได้อยู่กับตัวเอง คุณสงบมากขึ้น คุณได้ใช้เวลาความคิดอยู่กับตัวเอง The Hermit ขึ้นในตำแหน่งคุณ คุณได้มีเวลาได้รู้สึก ได้ตื่นรู้ ได้สติ ได้อะไร ได้คำตอบกับตัวเองมากขึ้นในเรื่องบางอย่าง ในความสัมพันธ์ของระหว่างคุณกับเขา ส่วนตัวเขา เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่เสมอนะ เขาอะไพ่สี่ถ้วยขึ้นในตำแหน่งเขา เขายังอยู่ในพื้นที่ของเขาด้วยความซื่อสัตย์เหมือนเดิม แล้วก็เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่เสมอ คุณสองคนมีอะไรที่รู้สึกถึงกันได้ มันมีอะไรบางอย่างที่คุณสองคนรู้สึกถึงกันได้ อืม เขายังมองคุณ คุณก็ยังมองเขา แต่คุณอยู่คนละที่กัน นั่นไง นั่นไง ไพ่หัวตั้งมาแล้ว คุณ พอคุณตื่นรู้ พอ ผมเหมือนกับว่าพอคุณอยู่ในพื้นที่ตัวคุณเองอะ คุณ คุณได้ พอคุณตื่นรู้ในตัวเอง พอคุณ พอคุณได้อยู่กับตัวเอง ได้ พอเขาเดินจากไปจากคุณน่ะ คุณได้อะไรบางอย่าง คุณรู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะรับความรักจากคนคนนี้ คุณพร้อมที่จะได้รับความรักจากคนคนนี้ เพราะในอดีตเหมือนคนคนนี้เคยให้อะไรบางอย่างกับคุณที่ ที่ ที่มันมีการให้จากเขาอะ คุณได้รับมันน่ะ ในอดีตน่ะอาจจะเป็นอะไรที่เขาให้คุณหรือคุณให้เขา เขาน่าจะให้คุณ เพราะคุณเป็นคนรับ เนี่ยเขาให้คุณแล้วคุณเป็นคนรับ คุณรู้สึกว่าเขาให้อะไรคุณบางอย่าง แล้วคุณเป็นคนรับเสมอมา โอ๊ย สิบไม้ สิบเหรียญ ต่อจากเนี้ยคุณอยากจะให้เขา คุณจะเริ่มให้เขามากๆ แสดงว่าในอดีตเขาอาจจะให้คุณมาเยอะมากๆ แล้วหลังจากเนี้ยแสดงว่าคุณกำลังวางแผนใช่ ใช่ไหม คุณกำลังวางแผนจะร่วมทำร่วมสร้างอนาคตไปกับคนคนนี้ เหมือนคุณได้รับ ได้รับ energy อะไรบางอย่าง หรือคุณตื่นรู้แล้วว่าคนคนนี้คู่ควรกับการที่คุณจะพยายามเพื่อเขา แสดงว่าคุณเหมือนการที่คุณนิ่งไป คุณตื่นรู้อะไรบางอย่าง คุณรู้แล้วว่าการที่คุณหายไปหรือคุณนิ่งไป คุณจะต้องพยายามสร้างสรรค์อะไรบางอย่างเพื่อคนคนนี้ คนคนนี้เป็น เป็นสิบเหรียญ หมายความว่าคุณอยากมีความสุข คุณอยาก คุณอยากตื่นรู้เพื่อคนคนนี้ ให้คนคนนี้มีความสุขและร่วมฉลองความสำเร็จไปพร้อมๆกัน นี่ไง เป็น Tower เก้าถ้วย คุณอยากเปลี่ยนแปลง ตัวคุณอยากเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว อยากเปลี่ยนแปลงสิ่งผิดพลาดในอดีต เพื่อมีความสุขเป็นครอบครัว เต่าทองตัวนี้หมายความว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงการเกิดใหม่ การเฉลิมฉลองไปพร้อมๆกัน อืม ความเสียใจ คุณอยากเดินหนีจากความเสียใจความทุกข์ของคุณ ที่ ที่มันเกิดขึ้นในอดีตระหว่างคุณกับเขา คุณไม่อยากเสียมันไปอีกแล้ว ส่วนเขาเอง เขาเองนะ เขา เขาเสียใจ เขาเสียใจที่ ที่ในอดีตเขา เขา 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 คือยังไงดี ความทุกข์ใจในอดีตอะ เขาอยากเดินหนีจากมัน เพราะว่าเหมือนในอดีตอะ เขารู้ว่ามันเป็นไม่ได้ระหว่างคุณกับเขา แล้วเหมือนกับว่าเขาเองเขาก็ไม่อยากอยู่ในความรู้สึกที่เขาเองเขาทุกข์อะ เขาก็เลยเลือกที่เขาจะถอยออกมา ส่วนตัวคุณเองอะ เขา คุณก็ไม่อยากเสียใจอีกแล้ว ที่เขาจะเดินจากไปอะ อืม คุณเองอะ คุณก็ไม่อยากเสียใจกับเขาเหมือนกัน คุณก็ปกปิดความเสียใจในอดีตของคุณนะ ไพ่เก้าไม้เนี่ย คุณก็ปกปิดความเสียใจความทุกข์ในอดีตของคุณ ไม่ว่าเรื่องไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าเรื่องที่คุณเสียใจมากที่คุณทำกับเขาแบบนั้น หรือคุณเสียใจมากที่คุณกลัวเขาจะจากไปอีกอะไรแบบนี้ คุณก็จะปกปิดมัน คุณก็จะเอาง่ายๆคือคุณจะไม่พูดถึงเรื่องที่ทำให้คุณและเขามีปัญหากันอีก ส่วนเขาถ้าคุณกลับไปสานสัมพันธ์กัน เขาก็จะรักษาคุณไว้ให้ดีที่สุด อะไรที่เป็นปัญหาระหว่างคุณกับเขา เขาก็จะทิ้งมันไปและเก็บรักษาสิ่งดีๆร่วมกันเท่านั้น อืม ส่วนคุณอะไรที่เป็นความลับคลุมเครือระหว่างเขากับคุณ คุณก็จะเปิดเผยทั้งหมด คุณจะไม่มีความลับกับเขา ส่วนเขา เขาก็จะพร้อมเริ่มต้นกับคุณมากๆ เริ่มต้นพูดคำดีๆ สิ่งดีๆร่วมกัน เริ่มต้นอย่างมีไฟปรารถนาที่ดีมากๆ ร่วมกันความสำเร็จมันอยู่ตรงนั้น อืม ในขณะที่คุณเริ่ม เริ่มทำร่วมสร้างความสัมพันธ์ไปกับเขามากๆเลยอะ คุณจะตั้งใจสร้างความสัมพันธ์ดีๆไปกับเขา ความฝันความสำเร็จ อนาคตที่มันสวยงามไปพร้อมๆกับเขามากๆ ส่วนตัวเขาอะ ตัวเขาคนที่คุณนึกถึงนะ เขาเนี่ย เขา เขา เขาจะคิดเลยว่า โอ้โฮ ทำไมมันรู้สึกว่าสิ่งที่คุณกลับมาทำกลับมาสร้างอะ มันเหมือนเขาได้รับอะไรความทรงจำหอมหวนในอดีตกลับมาอีกครั้งหนึ่งไพ่หกถ้วย คุณสองคนอาจจะเป็นคนที่กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งใน ในความหอมหวนในอดีตมันกลับมา เนี่ย เขา เขากลับไปนึกถึงภาพเก่าๆในอดีตเลยอะ เนี่ยเขากลับไปนึกถึงจริงๆนะ เขา คือมันเป็นอารมณ์แบบไม่ใช่เศร้าแบบร้องไห้นะครับ มันรู้ อารมณ์แบบเหมือนน้ำตารื้นน่ะ ตัวเขาเองอะเขาจะรู้สึกแบบ อื้อฮือ มันรู้สึก มันไม่ใช่ความรู้สึกของการเศร้าตามรูปนี้นะ มันคือความยิ้มทั้งน้ำตา มันเป็นอารมณ์แบบว่า มันคือวันเหมือนวัน วันที่เขารอคอยอะ มันถึงวัน วันที่เขารอคอย ส่วนคุณน่ะ คุณจะรู้สึกว่า อืม สิ่งที่คุณไป สิ่งในอดีตที่คุณทำกับเขาอะ แล้วคุณเห็นเขาปิติ หรือเห็นเขาน้ำตารื้น คุณจะรู้สึกแบบ คุณเองก็มีความรู้สึกแบบ ในอดีตฉันทำอะไรลงไป อะไรแบบเนี้ย นะ ดูต่อว่าใช่ไหม นี่ไง เขาจะรู้สึก คือตัวเขาอะ เขารู้สึกเป็น The World เขารู้สึกว่าเขาได้เกิดใหม่ เขารู้สึกสมบูรณ์มากๆ แล้วตัวคุณน่ะ เขา คุณรู้สึกว่า ในขณะที่เขาสมบูรณ์มากๆอะ ยิ่งเขารู้สึกน้ำตารื้น รู้สึกปิติเมื่อไหร่อะ คุณเองคุณจะรู้สึกแบบ ทำไมในอดีตคุณถึงทำกับคนคนนี้ได้ถึงขนาดนั้นน่ะ ยิ่งเขารู้สึกมีความสุขกับคุณมากเท่าไหร่ ตัวคุณเองคุณก็จะรู้สึกว่าในอดีตคุณไม่น่าทำกับคนที่รักคุณขนาดนี้ได้ ได้แบบนั้นเลย อะไรแบบเนี้ย คุณเหมือนคุณโทษตัวเองอะ และตัวคุณน่ะ พอคุณรู้สึกโทษตัวเองระดับนั้นน่ะ คุณก็จะรู้สึกว่า อืม ไม่แล้ว ฉันจะไม่โทษตัวเองแล้ว ต่อไปเนี้ย ฉันจะแข็งแกร่ง ฉันจะดูแลคนคน คนคนนี้ให้ดีที่สุด คุณจะดูแล คุณจะรักษาความรัก คนที่รักคุณได้ดีที่สุด คุณจะแข็งแกร่งขึ้น The Strength เพราะคนคนนี้มีอำนาจต่อคุณมากๆ คนคนนี้เป็นคนที่รักคุณ คุณจะแข็งแกร่งเพื่อคนคนนี้ คุณจะดูแลคนคนนี้ให้ดีที่สุด ส่วนคนคนนี้ เขาเนี่ยได้ไพ่ห้า ห้าไม้มา หมายความว่า เขาจะ ไพ่ของการ มันไม่ใช่ไพ่ของการทะเลาะของคุณสองคนนะ คุณจะแข็งแกร่งเพื่อกันและกัน คุณจะร่วม งัดข้อเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะแบบช่วยกัน งัดกันไป งัดกันมา หมายความว่าลิ้นกับฟัน หมายความว่าคุณสองคนถ้ามีปัญหาอะไรกัน คุณก็จะช่วยกัน ร่วมมือกัน ไม่ใช่การทะเลาะกันนะ มันคือความแข็งแกร่งประสานกัน คุณจะอยู่เป็นทั้งเพื่อน ทั้งพี่ ทั้งเพื่อน ทั้งพี่น้อง ทั้งคนรัก ร่วมร่วมกัน อืม อืม มีไพ่ใบสุดท้ายนะ เราไม่ได้เปิด ผมจะบอกว่า ตัวคุณนะ ถ้าเมื่อก่อนคุณเป็นคนที่ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆด้วยตัวคนเดียว หรือคุณทำอะไรทุกอย่างด้วยตัวคนเดียว อุดรอยรั่วฝ่าฟันด้วยตัวคนเดียว คนคนนี้ คนที่คุณนึกถึงเนี่ย เขา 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 เขาเหมือนเขาผ่านประสบการณ์ชีวิตอะไรบางอย่างมาไม่รู้อะ แล้วเขามีตำราเล่มหนึ่ง แล้วเขามีความนิ่งมากขึ้น เขาได้ดาบมามีสติสัมปชัญญะมากขึ้น เขา เขาจะช่วยคุณในการแก้ปัญหาชีวิตได้ เขามีความมั่นใจ มีไฟปรารถนา คุณจะไม่ต้องต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคเพียงคนเดียวอีกแล้ว โอ้โห ไพ่หกไม้เป็นใบสุดท้าย เขาจะร่วมสร้างความสำเร็จกับคุณ คือไพ่ใบนี้มัน invert อยู่ แต่ผมอยากเปิดเป็นใบอย่างเงี้ย คือความสำเร็จ คือผมรู้สึกถึงว่ามันเป็นหกไม้อะเนาะ แล้วคุณสองคนน่ะ คุณจะมีกันคนละ คนละสามไม้อะ คนนี้สามไม้ คนนี้สามไม้ แล้วมารวมกันเป็นหกไม้ ถึงจะเป็นความสำเร็จ คุณสองคนจะต้องร่วมกันสร้างความสำเร็จนี้ มงกุฎดอกไม้ตรงนี้จะเกิดขึ้นเมื่อคุณสองคน balance กันได้ ความสำเร็จความสุขของคนที่มาเปิด random เนี้ย คุณสองคนจะต้องพัฒนาตัวเองทั้งคู่ และกลับมาดูแลกันได้ เนี่ยความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นกับคุณทั้งคู่ เมื่อคุณผ่านอุปสรรคปัญหาในชีวิต ผ่านการเรียนรู้ทุกอย่างในชีวิตมาแล้ว และวันที่เป็นความสำเร็จของคุณทั้งคู่อ่ะ มันจะเกิดขึ้น อืม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไพ่นางฟ้าให้นะโอเค นางฟ้าอยากพูดอะไรครับ Helpful people Wait Ask for angel อ่า เหมือนประมาณว่าถ้าสมมุติว่าถ้าในกรณีที่คุณทั้งสองคนนะครับยังห่างๆกันหรือยังไม่กล้าจะเข้ามาพูดคุยกันหรือยังยังยังไม่รู้ว่าจะมีเวไหนที่จะเข้ามาคุยกันได้ลองสอบถามลองพูดคุยให้คนรอบตัวเขาหรือรอบตัวคุณนะฮะช่วยเป็นสะพานในการพูดคุยกันหรือมีตัวกลางในการที่จะเริ่มพูดคุยกันการรอตรงนี้หมายความว่าให้รอจังหวะเวลาดีๆที่คุณจะสามารถพูดคุยและการรอตรงนี้อย่าให้นานจนเกินไปอย่าให้ความรู้สึกของคนทั้งคู่มันห่างกันเกินไป Ask your angel ก็คือการภาวนาการขอของคุณไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาสิ่งสิ่งนั้นสามารถช่วยคุณทั้งสองคนได้นะผมเปิดให้อีกสามใบครับบางอย่างกำลังจะดีขึ้นนะครับอืมถ้าคุณเชื่อโอเคไม่บังเอิญนะครับที่ใครก็ตามที่เปิดมาเจอแรนดอมนี้นะครับบางสิ่งบางอย่างนะครับมันกำลังจะดีขึ้นแน่นอนถ้าคนที่มาเปิดแรนดอมนี้คุณเชื่อในสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดโอกาสดีๆมันกำลังจะมาถึงคุณณตอนนี้ณเดี๋ยวนี้ที่คุณได้มาฟังแรนดอมนี้ผมไม่รู้ว่าอะไรก็อะไรก็แล้วแต่ที่เรียกให้มาทำแรนดอมนี้ซึ่งผมเพิ่งเปลี่ยนฉากใหม่ผมเพิ่งทำฉากใหม่แล้วอยู่ดีๆก็อยากมาทำแรนดอมนี้ก็ขอให้พลังงานตรงนี้จงเกิดขึ้นกับเพื่อนๆที่มาเจอแรนดอมนี้ผมขออนุญาตเปิดให้อีกสามใบเป็นไพ่ของ Message of Mermaid นะครับผมขอเคลียร์ไพ่ตรงนี้นะแสงสว่างครับ Support Re-energy อืมแสงสว่างจะมาจากการช่วยเหลือของคนรอบตัวของคนที่มาเปิดเจอแรนดอมนี้นะถ้าหาทางออกไม่ออกถ้าหาทางออกไม่ได้ในการแก้ปัญหาตรงที่ผมพูดไปเรื่องเล่าทั้งหมดนั้นลองปรึกษากับคนรอบตัวและคนรอบตัวตรงนั้นต้องเป็นคนที่มีทัศนคติมีชีวิต ของความรักที่ดีนะ และต้องเป็นคนที่ไว้ใจได้ แล้วก็ re-energy เนี่ย คือไม่ว่าตอนนี้พลังงานความคิดของคนที่มาฟังกันตรงนี้เป็นยังไง energy ที่ได้รับอะต้องเป็น energy ที่ฟังแล้วสบายใจ energy ที่ฟังแล้วพร้อมจะแก้ไขปัญหา ไม่ใช่ energy ที่ฟังแล้วจะทำให้เครียดนะ อยากเปิดให้อีกสามใบจัง ขออนุญาตเลื่อนนะครับ เดี๋ยวเผื่อไม่เห็นนะ อืม โอเค แสงสว่างของคนที่มาเปิดแรนดอมนี้นะครับ มันจะมาจากการหยั่งรู้ของเพื่อนๆเอง มาจากการหยั่งรู้ในสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดว่าเพื่อนๆจะรับรู้ได้เองว่าแสงสว่างตรงนั้นเนี่ย มันจะมาจากตรงไหน แสงสว่างในชีวิตความสุขเนี่ย มันต้องเริ่มจากตรงไหนนะครับ การรับรู้ของเพื่อนๆเนี่ย มันจะต้องมาจากการรับรู้จากการ support จากภายในหรือคนรอบตัวของเพื่อนๆ การตัดสินใจที่ดีจะมาจาก energy ที่ดีของเพื่อนๆ การตัดสินใจที่ดีจะต้องมาจาก energy ที่ได้รับการพัฒนาและได้รับการ reboot แล้วเท่านั้น ถ้า energy ของเพื่อนๆยังไม่ดีพอ การตัดสินใจตรงนั้นมันจะเป็นการตัดสินใจที่ทำให้เพื่อนๆทุกข์ไปทั้งชีวิตนะครับ โอเค ผมบอกไปได้แค่นี้นะ เอิ่ม แล้วก็ก่อนจะจากกันไปสำหรับแรนดอมนี้ ผมอยากให้องค์พ่ออยากอวยพรเพื่อนๆสักหนึ่งใบนะครับ เพื่อนๆได้ไพ่ใบนี้นะครับ Inner Knowing นะ หมายความว่าองค์พ่ออยากบอกเพื่อนๆว่า ในวันนี้ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำอะไรอยู่ก็แล้ว แต่ไม่ว่าเพื่อนๆจะวุ่นวายแค่ไหนในชีวิต หรือว่ามีความทุกข์ความเครียดอะไรอยู่แค่ไหนนะ อยากเพื่อนๆใช้เวลาสักครู่หนึ่ง ในพื้นที่ที่เป็นความเงียบของเพื่อนๆ ในพื้นที่ที่ไม่มีใคร ปล่อยวางทุกเรื่อง ปล่อยวางทุกสิ่ง หาพื้นที่ที่สงบที่สุด อยู่กับความเงียบ ปิดโทรศัพท์มือถือ ทำให้ใครไม่สามารถติดต่อเราได้ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับตัวเอง แล้วมีสติถามตัวเองว่า อะไรคือคำตอบของตัวเอง อะไรคือความสุขของตัวเอง ถามตัวเองณปัจจุบันว่า จริงๆแล้วเนี่ย แสงสว่างคำตอบ พลังงาน การตัดสินใจที่ผ่านมาทั้งหมดในชีวิตเนี่ย มัน มันควรจะเป็นแบบไหน ชีวิตเรานับจากนี้เราจะเดินทางไหนถึงจะเป็นความสุข ปัจจุบันความสุขมันใช่คำตอบของเราหรือยัง อยากให้เพื่อนๆเนี่ย ใช้สติเยอะๆ ใช้สมาธิอยู่กับตัวเองเยอะๆ แสงสว่างการนำทางขององค์พ่อจะปรากฏต่อเพื่อนๆในสติ ที่ลึกที่สุดของเพื่อนๆ องค์พ่ออยากให้เพื่อนๆมีสติกับตัวเองเยอะๆ แล้วแสงสว่างของเพื่อนๆนะมันจะนำมาซึ่งคำตอบที่ดีที่สุดของเพื่อนๆเอง อืม องค์พ่ออยากให้เพื่อนๆมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่ support อารมณ์ support ความรู้สึกได้ ให้สติกับตัวเองแล้วแสงสว่างของลูกจะเกิดขึ้น อืม โอเคครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่มาฟังแรนดอมนี้นะครับ ไม่บังเอิญที่ได้มาฟังนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจที่เข้ามาอ่าน เข้ามา เข้ามาพูด เข้ามาเม้นต์กันนะครับ ก็ดีใจนะครับที่ได้มารู้จักกัน ดีใจที่ได้มานั่งอ่านไพ่ให้ฟังนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ก็ ยินดีจะส่งพลังงานบวกๆให้ทุกคนที่ได้มาฟังกัน ก็เป็นกำลังใจให้การติดตามกันตลอดไปนะครับ ขอบคุณนะครับ